โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมลาลาลา Roblox นะครับผม map Stitch's Prison Run Obby นะครับผมตอนแรกจะพูดเป็น Stitch Escape นะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันคือ Stitch Prison Run Obby นะครับเออไม่มี Escape นะฮะเกือบพูดผิด <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาหนีเจ้าตัวสติทกันนะครับ เจ้าสติทนะฮะใช่เจ้าตัวสติทน่ารักนะครับ มันเป็นตัวการ์ตูนสมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กนะฮะ ผมชอบดูมากเลยมันสนุกจัดๆ แล้วตอนเนี้ยมันก็เอามาทำเป็นหนังโรงแล้วด้วยนะครับผมซึ่งคนดูเยอะมากเลยนะครับผมหนังโรงอ่ะแล้วยอดขายทะลุทะลวงมากเลยนะฮะหกร้อยกว่าล้านแล้วนะครับช่อยแบบดังสุดๆหยุดไม่อยู่เลยนะฮะดังต่อจาก Minecraft มาเลยทีเดียวเชียวแหละนะเจ้าสติท <laughs> ซึ่งเจ้าหนังสติทเนี่ยผมยังไม่เคยดูนะครับผมหมายถึงหนังโรงที่เขาเพิ่งทำมานะยังไม่ได้ดูเลยนะฮะว่าจะหาเวลาว่างไปดูอยู่แต่ยังไม่มีเวลาพ่อกับแม่ยังไม่ได้พาไปห้างนะฮะโอเคถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมเรามาหนีคุณเจ้าสติทกันดีกว่านะครับทำไมมันน่ารักจังเลยเนาะเจ้าสติท <laughs> เปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนตัวละครเป็นสติทได้ไหมอ่ะโอ้ร้อยเก้า Robux แพงเกินโถเอออุ้ยอันนี้มีสติทตัวน้อยด้วยทุกคน Little Stitch นะฮะตัวเล็กตัวน้อยสติท baby นะฮะอืมโอเคไปกันเลยนะฮะเปิดเปิดอ้าวอ๋อกดเปิดแล้วต้องผลักด้วยนะครับอืมซึ่ง map เนี้ยเนี่ยมันมีเพลงไอ้นี่เพลงคล้ายๆเหมือนแนวทะเลเปิดคอตลอดเวลาทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงในเกมนะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงผมพูดเพราะว่าเพลงมันดูทรงแล้วน่าจะเป็นเพลงที่มาจากหนังของสติทเลยละมั้งหรือไม่ก็เป็นเพลงอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับทะเลซึ่งไม่น่าไม่น่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะมันต้องติดแน่นอนอ้าวพี่สติทเขาไม่ตกใจหน่อยเหรอเขาเดินไล่เราแบบแข็งๆเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยพ่อหนุ่มสติททำไมแอนิเมชันตอนยืนนิ่งๆน่ารักจังแต่ตอนเดินไล่ทำไมมันดูแข็งทื่อๆยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนแปลกๆเออจริงแล้วนี่มันคือกล่องอะไรครับเนี่ยมันคือกล่องอะไรอ่ะอ๋อเป็นกล่องจับเอเลี่ยนนะฮะใช่ไหมนี่มีเอเลี่ยนตัวอ้วนพุงพุยด้วยนะครับตัวนี้มันชอบแต่งชุดฮาวายผมจำได้นะฮะใช่แต่ว่าในนี้เขาไม่ใส่ชุดฮาวายแฮะอืม โอ้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ผมก็จำได้แต่จำชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่าผมดูมาตั้งแต่ตอนเด็กนะครับผมมันก็เป็นตัวตลกตัวฮานะฮะไอ้หมอเนี่ย เออใช่ใช่แต่จำชื่อเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าดูครั้งล่าสุดก็ตั้งแต่อายุยังไม่ยังไม่เกินสิบขวบอะทุกคนนะ เออมันก็เลยจำไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้อายุเกินสิบขวบมาเยอะมากๆแล้วประมาณเกือบเท่าตัว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็จำไม่ได้นะฮะเออเพราะว่าดูครั้งสุดท้ายอายุยังไม่ถึงสิบขวบด้วยซ้ำมาเจ้าสติทอะนะฮะ เออจริง โอเค ไปกันต่อ ตื้อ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 มีเพลงด้วยโอ้เราโดนไล่อีกแล้วนะครับเขาไม่มีแอนิเมชันตกใจหน่อยเหรอแบบเห็นผมแล้วตกใจ โอ้เขาเดินทะลุประตู ประตูมันเปิดอยู่ก็จริงแต่ว่ามันมีส่วนที่ ไม่ควรทะลุได้ทะลุ ทะลุตามผมมาเฉย เดี๋ยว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 ผมต้องรีบ รีบวิ่งนะฮะ วิ่ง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 ขึ้นมาข้างบนเขายังตามอยู่ไหมอ๋อไม่ตามแล้วนะครับ โอเคสวยสวยสวย กดปุ่มอ้าวทำไมไม่กดโอเคกดแล้วเมื่อกี้เราอยู่ไกลเกินไปมือเอื้อมไม่ถึงนะฮะต้องเดินเข้าไปใกล้นิดนึงถึงจะกดเปิดได้นะอืม อ่าสวัสดีคนตัวม่วง เฮ้ยทำไมในตัวม่วงจังเลย <laughs> หรือว่านายจะเปลี่ยนสีตัวละครให้คล้ายๆสติทถ้าเป็นสติทนี่มันต้องเป็นสีน้ำเงินนะไม่ใช่สีม่วงสีม่วงมันก็คล้ายแหละแต่มันไม่ใช่ไหมมันเป็นน้ำเงินนะน้ำเงินเข้มนะสีเจ้าสติทเนี่ย นะฮะใช่ไหมสติท เฮ้ย สติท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  สติทสติทสติทโอ้ยมัวแต่จะไปมองสติทนะครับเกือบตก <laughs> เฮ้ยอ้อส่วนตัวนั้นเป็นตัวละครเด็กผู้หญิงชาวฮาวายนะครับผมอืมอันนี้เป็นตัวละครโมเดลเดียวกันกับในการ์ตูนที่ผมดูสมัยเด็กเลยนะเนี่ยนะฮะ ใช่ เขาชื่ออะไรนะ เขาชื่อว่าลอล่าปะ ถ้าจำไม่ผิดหรือโลล่านะฮะไม่แน่ใจ อืม แล้วถ้าถ้าจำไม่ผิดหนังโรงนี่เขาก็ เป็นภาคที่ ทำมาจาก เอ่อเวอร์ชั่นเดียวกันใช่ไหมก็คือเวอร์ชั่นของเด็กน้อยฮาวายกับสติทนะครับอ่าแต่ว่าเปลี่ยนเป็นคนแสดงไม่ใช่เป็นแอนิเมชันแล้วแต่ว่าจะมีเป็นแค่เจ้าพวกสติทกับพวก เอ่อตัวการ์ตูนที่เป็น สิ่งที่แบบ animate ขึ้นมานะฮะแต่ว่า ตัวคุณผู้หญิงไม่ใช่คุณผู้หญิงสิตัวน้องผู้หญิง ฮาวายจะเป็นคนแสดงใช่ไหมนะฮะอืม ตื้อตื้อตื้ออุ้ยเสียงเพลงเพราะมากเลยทุกคนมันเป็นเพลงแนวฮาวายนะฮะ แนวทะเลอ่ะ เออแต่ผมว่ามาติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลยยังไงก็ต้องเอาออกเลยเนาะแต่ว่ามันเพราะจัดเลย เออถ้าใครอยากฟังก็มาลองเล่นได้นะครับแบบนี้นะ STitch's Prison Run Obby นะครับผมใช่อู้ทำไมมันไวจัง เมื่อกี้อยู่ๆมันก็ไวมากเลยนะครับไวกว่าปกติเกือบกระโดดไม่ทันเนี่ยอืม เอ้ยยาเพลงเพลินมากเลยอะทุกคน ว่าเราสามารถกระโดดทีเดียวไปถึงได้เลยไหมไม่ได้นะฮะมันไกลเกินตอนแรกนึกว่าจะได้นะไม่ได้เฉยเลยอู้ลงมาตรงนี้ที่นี่ที่ไหนเลยครับเนี่ย แล้วมีบันไดด้วยปีนไปทำอะไรเนาะ ทางไปต่อน่าจะเป็นข้างล่างนะครับตรงประตู อ๋อปีนขึ้นมาเอาตุ๊กตาเหรอ อู้ได้แบตด้วยเป็นตุ๊กตานะครับถ้าเอามาแล้วทำอะไรได้ไหม เปลี่ยนเป็น แบบเปลี่ยนตัวละครอะไรเงี้ยได้ปะอ้าว ไม่ได้เนาะ อ๋อไม่ได้นะครับผมนึกว่าเก็บแล้วเราสามารถเปลี่ยนตัวละครให้เป็นลอล่าได้ เนี่ยเป็นตัวนี้ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเก็บไปแล้วไม่ได้เนาะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ อยู่ๆก็มี อาร์ พี จี ขึ้นมือมาอ๋อ สวัสดีครับ สู้กับโลล่านี่เอง เฮ้ยเอา อาร์ พี จี มายิงกับโลล่า โลล่าเดินดุ่มๆมาแบบ Terminator เพราะว่าเหมือนเขาไม่รู้สึกเจ็บเลย <laughs> อ่าแต่ก็ตายอยู่นะครับเดินมาแบบนิ่งจัดๆอย่างกับ Terminator นะครับคนเหล็ก สองพันห้าร้อยสิบ นะฮะ เฮ้ยผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมครับ ชาวบ้านมาชุมนุมมาชุมนุมเพื่อไปสู้กับคนเหล็ก <laughs> อ้าโอ้กระเด็นมา เฮ้ย อู้ โมเดลตัวละครก็ดีอยู่นะเวลาตอนยืนนิ่งๆแต่เวลาตอนเดิน เขาเดินทื่อไปหน่อยทุกคนนะฮะ อืม โมเดลน่ารักดีแต่เดินทื่อไปนิดนึงนะฮะ เออชอบชอบโมเดลอะแต่ว่าไม่อยากให้เขาเดินเลยเพราะว่าพอเขาเดินแล้วมันดูแปลกๆมันดูแข็งๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะ หมายถึงเฉพาะในแมปนี้นะฮะ ตึ๊บหลบเลเซอร์ เลเซอร์เยอะมาก ย่าขึ้นมาแล้วจ้า วู้ฮู้ เอาละตรงนี้มีเลเซอร์กระโดดหลบ ถ้าเหยียบเลเซอร์ตรงนี้จะตายไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะกระโดดข้ามไปก่อนแล้วกันโอ้ ได้ปืนมาอีกแล้วมีหลอดเลือดโอ้สู้กับเจ้าหมอนี่ เจ้าหมอนี่ที่ผมจำชื่อไม่ได้เขากลายเป็นบอสอย่างนั้นหรอ เฮ้ยแต่เขาเดินแข็งมากเลยเขาเป็น Another One Terminator ใช่ไหมเนี่ย Terminator เวอร์ชันเอเลี่ยน <laughs> เดินนิ่งเกินพี่ชาย พี่ชายตัวเขียวเดินนิ่งเกิน เดินนิ่งเกินไปแล้วเอาตายไปแล้วนะฮะ เฮ้ยถ้าไม่ดูหลอดเลือดนี่ไม่รู้เลยนะว่าเขากำลังจะตายเพราะว่าท่าทางการเดินเขาแบบแข็งทื่อเลยอู้ตรงนี้มียานเอเลี่ยนนะฮะอ้าว อ้าว พอเดินเข้ายานเอเลี่ยนปุ๊บวาร์ปมาที่นี่เลยอ๋อแบบ เขาไม่ให้เราขับหน่อยหรออยากขับยานเอเลี่ยนนะ เฮ้อจบก่อนที่ขับเอเลี่ยนโถเอ้ยเซ็งชะมัด